ให้อาจารย์เด่นชัยเล่า concept ของเวทีงานแสดงแสงสีเสียงครั้งนี้ด้วยครับ
เวทีนี้ให้ชื่องานว่าอิ่มบุญอิ่มใจไหลเรือไฟนครพนม เราจะเป็นการแสดง Light and Sound หรือแสงเสียง ซึ่งจะมีทั้งหมดเจ็ดองค์ เป็นการเล่าตำนานของความเป็นมานครพนม และวีรกรรมของวีรบุรุษของชาวนครพนมได้สร้างวีรกรรมไว้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นตำนานพระธาตุพนมที่เป็นองค์แรกเลยเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างพระธาตุพนมมาตั้งแต่อดีตจนถึงพระธาตุพนมล้ม และก็มีการสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นมา เพื่อเป็นสง่าราศีแก่บ้าน และหลังจากนั้นก็จะเป็นตำนานอาณาจักรศรีโคตบูจนมาสู่เมืองมรุขนครและกลายมาเป็นนครพนม
โซ เจ
อีกนอกเหนือจากนั้นองค์ที่สามยังจะมีในเรื่องของ
ทดสอบไฟอยู่ข้างล่าง เบิ้งเบิ้งหน้าแอมหน้าแดงนะครับไฟเขียวมันกระพริบบ่
สงครามอินโดจีนกับรศร้อยสิบสองซึ่งมีตำนานของพระยอดเมืองขวาง และตำนานของพี่น้องชาวนครพนมที่ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองในสงครามอินโดจีน และจากนั้นจะ เชิดชูในเรื่องของชนเผ่าต่างๆนะครับ ในนครพนมเรามีเจ็ดชนเผ่ากับสองเชื้อชาติ
กระพริบบ่ บ่กระพริบ ไล่สายอีกรอบ
และองค์ที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของ เข้าสู่อาเซียน การประชาคมอาเซียนในนครพนมเตรียมพร้อมมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามที่จะนำเศรษฐกิจมาสู่นครพนมเปิดประตูสู่ อินโดจีนและก็ไปสู่เวียดนามและจีนตอนใต้และจีนตะวันออก และองค์สุดท้ายที่เป็นองค์ที่เจ็ดนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ภาคภูมิใจในความเป็นเมืองแห่งความสุขที่สุดในประเทศไทย เราจะแสดงอยู่ในวันที่สาม สี่ หก แปด เดือนตุลานี้นะครับ ท่านผู้ใดอยากจะมาชมฝีไม้ลายมือของลูกหลานชาวนครพนมซึ่งผมเองเป็นคนเขียนบทและก็กำกับการแสดงพร้อมทั้งทีมงานนักเรียนจากโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนครพนมวิทยาคมและเชียงยืนวิทยารวมแล้วสามร้อยชีวิต โดยทีมงานทำฉากจะมีทั้งหมดประมาณสิบคนนะครับเราได้ช่วยกันทำมาใช้เวลาร่วมครึ่งเดือนและวันนี้ก็กำลังจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีแล้วครับแล้วก็มีทหารจากค่ายพระยอดเมืองขวางนำแสลนพรางอะไรต่างมาปิดบังซ่อนเร้นบางส่วนบางสิ่งที่ยังไม่ค่อยสวยงามให้สวยงามขึ้นสมจริงสมจังในวันแสดงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เวทีริมน้ำโขงนี่โดยเฉพาะในเรื่องเขื่อนหน้าเมืองตรงนี้จะมีอัฒจันทร์ให้นั่งได้หลายพันคนนะครับสามารถชมได้ตลอดในช่วงเวลาที่เราแสดงนะครับ ก็ขอย้ำอีกว่าปีนี้นครพนมโดยท่านผู้ว่า ท่านอดิศักดิ์เทพอาจท่านพยายามที่จะเอาความสุขมาคืนให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครพนม โดยการชมแสดงแสงเสียงอันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านให้มีโอกาสมาชมไหลเรือไฟนครพนมในปีนี้ครับยิ่งใหญ่มากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์